ที่จะเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 259 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางธนบุรี ปลายทางสถานีน้ำตก ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอในการโดยสารได้ในชานชาลาที่1ครับ
เสียงหวีดมาแล้วนะครับของปู่ GEK 4026 นะครับทำขบวน 259 นะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีท่าเรือน้อยนะครับ อำเภอท่ามะกานะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ259นะครับเคลื่อนขบวนออกจากสถานีท่าเรือน้อยแล้วนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย ปู่ GEK 4026 ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ วันนี้มาถ่าย สายกาญจนบุรีนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วพบกันใหม่นะครับ